สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Insight วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถสปอร์ตที่เป็นตำนานของโตโยต้าและกำลังจะกลับมาในรูปแบบใหม่ล่าสุดกับ Toyota สองพัน GT ปี สองพันยี่สิบหก รถที่รวบรวมทั้งความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว รถรุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานในยุค หกสิบ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความงาม ความเร็วและเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น และตอนนี้โตโยต้าได้นำมันกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันยุคใหม่ที่สวยงามและเต็มไปด้วยพลัง Toyota สองพัน GT สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่หรูหราและมีเอกลักษณ์สูง เส้นสายถูกออกแบบให้คงความคลาสสิกของรุ่นดั้งเดิมไว้ แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยไฟหน้าและทรงเรียวยาวกระจังหน้าแนวสปอร์ตและตัวถังแบบแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านลม ตัวรถผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาเช่นคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม เพื่อให้สามารถคงความสมดุลระหว่างความแข็งแรงและประสิทธิภาพในการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ Toyota สองพัน GT สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนความหรูหราแบบญี่ปุ่นผสมความสปอร์ต เบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมพวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตหรู ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติและแสงไฟภายในที่ปรับเปลี่ยนได้ตามอารมณ์ช่วยเพิ่มความสบายในทุกการเดินทาง ด้านขุมพลัง Toyota สองพัน GT สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์แบบไฮบริดเทอร์โบที่ให้กำลังมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดและขับเคลื่อนล้อหลังทำให้การเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในเวลาประมาณ สามจุดแปด วินาที นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติที่ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบเบรกเซรามิกคอมโพสิตช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในความเร็วสูง โตโยต้ายังได้ใส่ใจในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงเช่น ระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและตรวจจับคนเดินถนน รวมถึงระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ทั้งหมดนี้เพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นของ Toyota สองพัน GT สองพันยี่สิบหก คือเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งโตโยต้าได้พัฒนาให้มีเสียงทุ้มลึกและทรงพลังคล้ายกับรุ่นคลาสสิกในอดีต แต่ผสมเสียงจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้ความเงียบในขณะขับขี่ในเมือง ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมและเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างลงตัว สำหรับราคาคาดการณ์ของ Toyota สองพัน GT สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดจุดห้า ล้านเยน หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทไทย และจะมีให้เลือกทั้งรุ่น Standard และรุ่นพิเศษ Limited Edition ที่ผลิตจำนวนจำกัดโดยแต่ละคันจะมีหมายเลขเฉพาะเพิ่มความพิเศษให้กับเจ้าของ Toyota สองพัน GT สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตแต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในวิศวกรรมของญี่ปุ่น เป็นรถที่รวมความงามแบบคลาสสิกและเทคโนโลยีอนาคตไว้อย่างกลมกลืน เหมาะสำหรับคนที่รักความเร็วความหรูหราและต้องการสัมผัสเอกลักษณ์ของตำนานที่กลับมาอีกครั้งในยุคใหม่ ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์ที่มีประวัติยาวนานแต่ยังคงความล้ำสมัย Toyota สองพัน จี ที สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบอย่าลืมกดติดตามช่อง Car Insight ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัวในปีนี้ฝากกดไลค์แชร์และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อเรามีคลิปใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ